วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
ห้าปีนะคะนะคะอย่ามาให้ห้าปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน ห้า ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ วี ไอ พี จาก Yamaha Pro Care ตลอด ห้า ปี ประกันดีจัดคุ้มค่านานถึง ห้า ปี ห้า ปี Yamaha ห้าปี
งั้นโอเค ยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
ตัวแทนบริษัทอัครารีซอร์เสจำกัดมหาชนเดินทางมอบน้ำดื่มและเครื่องดื่มดูแลสุขภาพให้กับนายสมศักดิ์เกี้ยวเกิดในอำเภอวังโป่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ของอำเภอวังโป่งมีนายสมเกียรติแสงสีดาสาธารณสุขอำเภอนายณัฐพัฒน์ภัทรพิสิทธิ์ปลัดอาวุโสนายวัชรพงศ์ศรีบุญปลัดอำเภอและนายฉัตรพัฒน์พรหมภักดีกำนันตำบลวังหินประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวังโป่งร่วมรับมอบสำหรับจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ของอำเภอวังโป่งมีทั้งหมด ห้า ตำบล หกสิบสี่ หมู่บ้านซึ่งเป็นการเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางเข้ามาในเขตพื้นที่และต้องปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดเพชรบูรณ์เรื่องการควบคุมการแพร่ของโรคติดต่ออันตรายและกำหนดมาตรการในการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แม้ว่าบริษัทอัครารีซอร์เสจำกัดมหาชนยังไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดดำเนินการแต่ด้วยความรักและความห่วงใยต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทั้งผู้นำอสมคณะกรรมการหมู่บ้านที่อยู่ประจำจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า สิ่งที่บริษัทสามารถช่วยเหลือจึงได้นำน้ำดื่มและเครื่องดื่มไปมอบให้ตามจุดดังกล่าวรวมทั้งจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า โดยรอบพื้นที่ดำเนินงานนอกจากนี้บริษัทได้ออกไปเยี่ยมเยียนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมทั้งให้กำลังใจและมอบน้ำดื่มเครื่องดื่มและสิ่งของให้กับผู้ปฏิบัติงานอีกด้วย